ครับเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ที่ก็จะเริ่มที่หมุดหลักเขตตรงนี้นะครับริมถนนลาดยางเลย ลาดยางหน้ายาวเลยนะครับ ถนนลาดยาง ประมาณ แปดสิบเมตร พื้นที่ก็จะเป็นสวนล้วนๆเลยนะครับ ริมถนนปลูกดอกไม้ไว้ด้วย อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านในรัศมี หนึ่งร้อยเมตร มีเพื่อนบ้านประมาณ ห้าหก หลังนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับ เนินนางพญาหาดเจ้าหลาวห่างจากนี่ประมาณ สิบสองกิโลเมตรนะครับ อายุต้นทุเรียนก็ ประมาณสองปี เดี๋ยวพาเดินไปดูแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับ ถนนลาดยางเพิ่งลาดใหม่เลยนะครับ ยางดำยังไม่ได้ตีเส้นเลย ทุเรียนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบต้น อันนี้ก็จะมีทางเข้า อีกด้านหนึ่งนะครับเป็นทางสาธารณะเหมือนกัน ทุเรียนก็จะเป็นไซส์นี้เลยครับ อายุประมาณสองปียังไม่ถึงดีนะครับขาดไปหน่อยๆอีกประมาณปีเศษๆก็เริ่มมีลูกให้แล้วครับ ทั้งแปลงเนื้อที่ประมาณ หกไร่ หกไร่ อ่ามีทุเรียนทั้งหมดร้อยสิบต้นเป็นหมอนทองนะครับ มีลองกองกับมังคุดที่ให้ผลแล้ว รวมอยู่ด้วยนะครับประมาณ อย่างละ เจ็ดแปด ต้น ที่จะออกเทราดนะครับแบบที่ทุเรียนชอบเลยครับน้ำไม่ขัง แล้วก็ด้วย ตัวต้นก็จะมีการ ปลูก ทาบไว้ด้วยนะครับเพื่อให้มีรากแก้วทั้งหมดสามราก สามรากคือช่วยพยุงลำต้นเวลาโดนลมอะไรอย่างนี้ครับ จะได้แข็งแรงไม่ไม่ล้มง่าย นี่นะครับเป็นบรรยากาศบรรยากาศทั้งสวนนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา อินเทอร์เน็ตครบนะครับ ที่ออกเทราดลงมา พาไปดูแหล่งน้ำนะครับระบบน้ำสปริงเกอร์เรียบร้อยนะครับทั้งสวนวางระบบให้สวย สวนสะอาดนะครับตัดหญ้าดูแล ไว้อย่างเรียมเลยพร้อม ดูแลต่อได้เลยอันนี้มีพริกขี้หนูด้วยครับ ปลูกพืชผักสวนครัวแซมไว้ตรง โคนทุเรียนนะครับ เวลา ไม่ต้องซื้อผัก ทานนะครับพริกขี้หนูมีตะไคร้มี นี้จะเป็นมังคุดที่ให้ผลแล้วนะครับ แล้วก็ลองกองที่ให้ผลแล้ว มีอย่างละประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นทุเรียน ทั้งแปลง ร้อยสิบประมาณร้อยสิบต้น เป็นรุ่นนี้ล้วนๆนะครับ มีมะเขือพวงด้วยพืชผักสวนครัวมี ดอกแครมี พาไปดูบ่อน้ำนะครับ นี่จะเป็นบ่อน้ำท้ายแปลงนะครับ น้ำเต็มเขียวเลย น้ำก็ ถ้าบ่อดูเล็กไปก็สามารถขอขยายได้นะครับ เอาแมคโครเข้ามาขุดขยายไปได้อีก แนวแดนด้านหลังก็จะเป็น แนว เสา ที่ทาสีแดงไว้นี่นะครับ นี่นะครับ คือแนวแดนด้านหลัง ด้านหลังนู้นนะครับมุมนู้น ก็เป็นสวนทุเรียน สวยๆสะอาดอีกหนึ่งแปลงนะครับในอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี อยู่ไม่ไกลแหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านติดถนนลาดยางหน้ายาว วันนี้หนูเก๋ที่ดินสวยจันทบุรีระยองนะครับพามาชม สวนผลไม้สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ นี่ก็มังคุดที่ให้ผลแล้วนะครับ ลมเย็นมากครับวันนี้ที่มาถ่ายทำ บรรยากาศดีครับสำหรับท่านที่ หาผลสวนผลไม้ไว้ยามเกษียณนะครับ เป็นสวนสวยอีกหนึ่งแปลง อายุก็ ประมาณสองปีนะครับ ขาดไปนิดหน่อยเข้าปีที่สอง ครบเดือนตุลานี้นะครับเข้าปีเข้าสองปี ที่ออกเทราดนะครับ เป็นแบบที่ทุเรียนชอบเลยน้ำไม่ขังครับ การบริหารจัดการง่าย สวยสะอาด ร่มรื่น เข้าจากถนนสุขุมวิทเข้ามาถึงแปลงก็ประมาณเก้ากิโลนะครับ ถนนลาดยางตลอด จากสนามบินสุวรรณภูมิมาก็ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบโลถึงแปลงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ถึงแปลงจากแปลงไปตรงสนามบินก็ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเช่นกัน